การเรียนรอดอเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากที่จะเรียนสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเรียน <laughs> ถึงเราจะไม่ได้ชอบมันสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็มีเรื่องดีๆอยู่บ้าง รวมถึงเรื่องที่จะเล่าวันนี้ด้วย ย้อนกลับไปในช่วงปีหนึ่งด้วยความที่เราเป็นคนสุดท้ายในแถวเนี่ย เราก็เลยได้อยู่ข้างหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นคนเดียวที่เรียนรอดอในโรงเรียนของเธอ มันเลยทำให้เธอเนี่ยตกหางเลขแล้วก็กระเด็นจากแถวเพื่อนผู้ชายในโรงเรียนเดียวกัน กลายเป็นคนสุดท้ายในแถวเราแทน ตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้จักเธอหรอกจนมาถึงจุดหนึ่ง ในตอนนั้นครูรอดอเขาให้เช็คชื่อกันเอง ก็คือส่งส่งกระดาษมาแล้วก็เซ็นกันเอง เธอไม่มีปากกา เธอเลยแตะไหล่เราแล้วก็เออขอยืมปากกาอะไรประมาณนี้ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เริ่มพูดคุยกับเธอ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็มาย้อนคิดเล่นๆเหมือนกันว่าถ้าตอนนั้นกูไม่มีปากกาเนี่ยกูได้คุยกับเขาไหมเนี่ย เราเลยถือโอกาสถามชื่อเธอและขอ Facebook ในตอนหลัง ส่วนเหตุผลในการขอ Facebook ก็คือ เออคือว่าเราขอ Facebook ได้ไหมอ่ะเผื่อวันไหน แกมาเข้าแถวไม่ทันมีเรียกรวมหรือว่าอะไรก็ตามเราจะได้ทักหาไง ซึ่งเราก็ได้ Facebook เธอมาแต่รู้เลยไหมช่วงหลังกลับกลายเป็นเราซะเองที่เข้าช้าซะงั้น <laughs> พอได้ Facebook เธอมาเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสทักไปคุยเล่นกับเธอและทุกคนรู้ไหมว่าเป็นยังไง เป็นได้แค่เพื่อน <laughs> แถมไม่เข้าขั้นคำว่าสนิทด้วยซ้ำแต่เราก็ไม่รู้สึกแย่หรือเสียใจอะไร รู้สึกดีด้วยซ้ำที่ครั้งหนึ่งได้เคยชอบเธอ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ยาวนานอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกดีอะแบบในตอนนั้นนะนะ ตอนที่เราจะไปเรียนรอดอปกติแล้วเนี่ยเรามักจะบ่นกับตัวเองอยู่เสมอว่าเฮ้อกูเรียนรอดออีกแล้วเค มันก็เลยกลายเป็นว่ารีบตื่นวันเสาร์ไปโรงเรียนโดยไม่ค่อยจะบ่นอะไร มีความสุขด้วยซ้ำบางครั้งความรักก็ไม่จำเป็นต้องครอบครองเสมอไป แต่พอเราเลิกชอบเธอไปแล้วเนี่ยเราก็กลับมาบ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ใครชอบใครอยู่ก็สู้ๆนะ